นะโมพุทธยะยะถาพุทโมนะ นะมะพะทะนะโมพุทธยะ นิพพานังปรมังสุญญัง นิพพานังปรมังสุขัง นิพพานปัจจโยโหตุ พื้นดินแห้งแล้งใจคนแห้งเปรียบปานสูตรประมาณทุกตรม เวรกรรมซ้ำเติมระทม ระบมน้องบ่มปวดร้าว ผู้ทุศีลนำพาชีวาทลาม ทั้งหญิงและชายไม่วายชอกช้ำ ทุกคราวหนุ่มสาวเด็กเฒ่าชรา ทำชั่วได้ชั่วทันตาชีวิตไร้ค่าสมสาร แสงทิพย์นี้หนอ ทุกคนรอมานาน เมื่อพบผ่านหญิงชายรับไว้ช่วยพ้นอาบายใจกายพระฉุดหยุดช้ำสู่มรรคผลนิพพานเลือดตระการฟัง กลับตัวกลับใจอย่าได้รอช้างพระธรรม ให้นำมาพัฒนายกจิตยกดวงวิญญาขึ้นนิพพานาสุขารม เอาจิตใจ ใสเย็นถวายพระเป็นบัวทองสิทธิแสงสิบสองใสดังดวงโคมแสงเพลงทิพย์กล่อมน้อมธรรมประโลมขับร้องประโคมขึ้นสู่อรหันต์ ทุกคนไม่สายเกินแค่ อย่าพ่ายแพ้แก่ใจตนบุญดลให้ใจใสสว่างมองเห็นหนทางนิพพาน